ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับกราบสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC ลาวพัฒนานะครับก็แล้วก็ฝากทักทายบ้านพี่เมืองน้องครับสปป.ลาวครับสบายดีคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่31นะครับไม่รู้ออกหรือเปล่านะผมคิดตั้งแต่วันที่30และ ลาวพัฒนางวดที่แล้ว9เด้งบนล่างนะครับเจาะ99นะครับเสียดายนะครับไม่มี8เนาะจะได้2เด้งจะได้4เด้ง ได้แค่3เด้งนะครับโอเคครับลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่31ครับมาฟังกันวิเคราะห์คร่าวๆนะครับสูตรที่ได้มาผมจะไม่บอกเหมือนคลิปที่แล้วนะครับเพราะสังเกตถ้าไม่บอกทีไรเด้งทุกทีบอกไปหายทุกทีโอเคครับ วันนี้ลาวพัฒนาเด่นสุด4ครับเด่นสุด4รอง9ครับเด่นสุด4รอง9เมื่อครั้งที่แล้วเบิ้ลนะครับผมบอกแล้วโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้และหลังจากเบิ้ลหลังจากเลขเบิ้ลโอกาสที่จะเป็นเลขพี่น้องเป็นไปได้นะครับ เลขพี่น้องเป็นไปได้ เช่นพี่น้องของ4ก็คือ3 4 5 4ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูหลังจากที่เบิ้ลและลาวสตาร์จะไม่พลาดไอ้ของลาวพัฒนาศูนย์มักจะมีครับวันนี้เอาเลขกลุ่มไปก่อนนะครับเลขกลุ่มคือ0 4 5 8 9ครับ0 4 5 8 9 0 4 5 8 9ยิงชอบ3เข้าไปผมพยายามจะเลือก3กับ พยายามจะตัด3กับ8แต่เลือก8เพราะรอบที่แล้ว8มีมาทั้ง2ตัวโอกาสที่มันจะกลับโอกาสที่จะเหลือเป็นไปได้แต่ถ้ามา4 3ต้องขออภัยครับพยายามให้เลขเหลือน้อยที่สุดครับเพื่อประหยัดต้นทุนในการเล่นเนาะ ท่านวินไปเลยครับถ้าวินชุดนี้จะได้10หางครับ ในทางกลับในทางตรงในทางสัมพันธ์กันคือถ้าเล่น10ตัวเล่นตรงโต๊ะก็ได้10หางนะครับโอเคครับวันนี้เน้นไปที่4ครับ เจาะครับ04 54 84 94เผื่อ9ลงมาครับพี่น้องของ9คือ09 89มาแล้วมาอีกได้นะครับใครจะไปทราบได้นะครับ100มัดอะไรเอาตัวรองไปมัดครับคือ9ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ7 7 7 4 8 8 7 5 1 6หรือถ้า1 6 <laughs> ไม่รู้อ่ะชอบ4อ่ะ ถ้ามา4 1 4 6ต้องขออภัยอีกสูตรหนึ่งมันได้อีกสูตรหนึ่งได้1กับ6นะครับแต่ ผมว่า4จะมาคู่กับ9งวดนี้49 945 948มั้ง <laughs> พิจารณาก่อนตามครับถามว่าเน้นชุดไหนใช่ไหมเน้นคือชอบเองนะครับคือชอบเองเนาะ04 54 ครับชอบอยู่แค่2ตัวเนี่ย ถามว่าเน้นสุดคืออะไร เอ้ยผมลืมไปแล้วแบบ94ตัวมันเองด้วย ก็เลยน้องผมเนี่ยมันผมวางอยู่แค่6หางเนี่ย เนาะลองพิจารณาดูครับแต่ถ้า9กระดกเป็น6ก็ต้องขออภัยเลยครับแล้วก็ต้องขออภัยเลยกันนะประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ขอให้เดินต่อครับขอให้เดินต่อนะครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับด้วยความปรารถนาดีครับพิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ